สำหรับ macro ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในการยกเลิกการซ่อนชีตข้อมูลนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ สมมุติว่าเรามีการซ่อนบางชีตเอาไว้นะคะแพรจะซ่อน 4 ชีตนี้เรากด hide ใช่ไหมชีตพวกนี้มันจะไม่ได้โดนลบนะคะ มันแค่โดนซ่อนเฉยๆ ถ้าตามปกติเนี่ยเราก็ต้องมากด unhide แล้วก็มาทำการเลือกข้อมูลแล้วก็ unhide นะคะสำหรับ macro ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้กดแค่คลิกเดียวนะคะ มันจะ unhide ข้อมูลทั้งหมดออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ วิธีการทำงาน ตัวนี้แพล assign macro ตัวนี้ไว้ที่ปุ่มนี้นะคะ หรือจะคลิกเลือกที่ตัว macro โดยตรงก็ได้นะคะ อย่างตัวนี้ พอคลิก run macro เนี่ย ตัวนี้มีชื่อว่า unhide all sheet นะคะ ก็กด run ชีทที่เคยโดนซ่อนนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจ macro ตัวนี้ไปใช้งาน ตอนนี้แพรได้รวบรวมชุด Code macro สำเร็จรูปที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องทนกับงานที่กินเวลากินแรงอีกต่อไป ชุด Code macro ทั้ง 30 ชุดนี้นะคะ ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าคนที่ใช้งาน Excel เป็นประจำเนี่ยจะต้องประสบปัญหานี้กันทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยเขียน VBA หรือ macro มาก่อนนะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย เพราะว่าจะมีกลุ่มเรียนสำหรับสอนการใช้งาน macro แต่ละตัวนะคะ อันนี้ภายในกลุ่มเรียนนะก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ตัว macro แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอแยกนะคะ สามารถเลือกศึกษาได้ และก็นำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย และพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 50 บาทนะคะ จาก 590 บาท ก็จะเหลือเพียง 540 บาทนะคะ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยตอนสมัครนะคะว่าขอโปร macro นะคะจาก YouTube เพื่อนๆก็จะได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ